อ่ะดูนะ อ่ะ ATK มันก็จะอยู่ประมาณ 13 ล้านนะครับ ประมาณ 13 ล้านประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลอง boost แบบเต็ม combo ครับดูที่ 10 stack นะครับ เมื่อกี้ 13 ใช่ไหมครับ ขึ้นมาเป็น 23 เห็นไหมครับ ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่ง ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับป๊อปจากช่อง popchanal นะครับวันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับผม อ่ะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่น Assassin สายมีดนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเทคนิคในการ boost damage ของ Stack พิษนะครับคือหลายๆคนเนี่ยเล่นแล้วยังอาจจะงงอยู่กับสายมีดพิษเพราะว่ามันแม่งมีหลายอย่างไอ้เหี้ยมีทั้งเรื่อง matrix matrix บางอันแม่งก็ใช้ไม่ได้ไม่รู้จำเป็นต้องมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ stack พิษที่ยังงงอยู่ว่ามันเป็น non damage หรือว่าเป็นสถานะเอฟเฟกนะครับใช้มีดอันไหนแรงสุดใช้อะไรดีสุดนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอน 2 อันแล้วกัน 2 อย่างนะครับ2 trick ก็คือการทำ stack พิษ 20 นะครับแล้วก็ boost stack พิษให้ได้ damage สูงที่สุดนะครับผม boost stack พิษให้ได้ damage สูงที่สุดใครที่ยังไม่รู้เทคนิคเนี้ยนะครับถ้าลองไปทำแล้วเนี่ย damage คุณอาจจะขึ้นมาประมาณ 50% เลยนะครับสำหรับการทำ stack พิษนะstack พิษคุณอาจจะเคยเด้งอยู่ 60 ล้าน 70 ล้านนะครับแต่ถ้าได้ trick นี้ไปเนี่ย stack พิษคุณอาจจะเด้งอยู่ประมาณ100 ล้านเลยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยว ลองไปดูแล้วกันนะครับว่าทำยังไงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับ stack พิษตัว stack พิษมันทำงานยังไงตัว stack พิษเนี่ยมันไม่ใช่ non status effect นะครับคือมันเป็น status effect นะครับตัว non status effect เนี่ยมันสามารถเพิ่มได้จากพวกเฟืองพวกอะไรพวกนี้แต่ว่า stack พิษอะมันจะไม่เพิ่มแบบนั้นนะครับอย่างเช่นเฟืองพวกที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ non status damage อะไรพวกนี้เพิ่ม 10% อะไรพวกนี้ stack พิษมันจะไม่เพิ่มจากอันนี้นะครับ stack พิษเนี่ยมันจะเพิ่มได้แค่3รูปแบบหลักๆก็คือ PVE damage นะครับถ้าเราตีมอนนะ PVE damage bonus นะครับATK เปอร์เซ็นต์ P damage เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันจะต้องมาจาก4ตัวนี้ที่ผมบอกเท่านั้นนะครับการตีใกล้ damage ตีใกล้ melee เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งความพิเศษของมันคือมันเป็นสถานะเอฟเฟกนะครับการที่มันเป็นสถานะเอฟเฟกเนี่ยพอมันติดไปแล้ว damage มันจะไม่เพิ่มไม่ลดในระหว่างที่มันติดไปแล้ว พอเข้าใจปะคือสมมุติว่า มันติดไปปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนการ์ด นะครับเราเปลี่ยนการ์ดหรือว่าเรา ได้ลิงก์จากพีทเพิ่ม damage เราเพิ่มขึ้น ATK เราเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันติดไปแล้วมันจะไม่เพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นความลับของมันเนี่ยการที่จะทำให้มันแรงที่สุดนะครับก็คือการที่เรา boost damage ให้ได้เยอะที่สุดแล้วทำ stack พิษคือทำยังไงก็ได้ให้ ATK เราแม่งเยอะที่สุดอะก่อนที่เราจะทำ stack พิษ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันโดยส่วนมากเนี่ยคนปกติจะเล่นกันประมาณนี้ถูกปะ ถ้าเราแบบเราไม่รู้วิธีนี้นะ เราก็จะเล่นกันแบบคือไม่รู้อะเข้าไปถึงเราก็ซัดเลยเจอบอสปุ๊บเราซัดเลยนะครับ เจอบอสปุ๊บเราซัดเลย แล้ว stack พิษมันขึ้นให้ได้เร็วที่สุดเราก็จะทำกันอยู่ประมาณนี้ถูกไหม ดูนะ ATK มันก็จะอยู่ประมาณ 13 ล้านนะครับ ประมาณ 13 ล้านประมาณนี้ นี่นะ ประมาณ 13 ล้าน ต่อให้เราเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ ต่อให้มันเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นนะ มันก็จะยัง 13 ล้านเท่าเดิมนะครับ เห็นปะเนี่ย สัตว์เลี้ยงผมขึ้นมา มันก็ยังจะ 13 ล้านเท่าเดิมนะครับ มันจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว การที่จะทำให้มันแรงที่สุดนะครับผม ก็ผมจะแนะนำไปเลยแล้วกันนะครับ การ boost damage ของ stack แรกนะครับ เราจะใช้ตัวเร่ง damage เนี่ย3 skill นะครับ ก็จะเป็น skill นี้นะครับ Quick Evasion นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ Hallucination Walk นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นCross Parry นะครับ3 skill เนี้ย ถ้าเรามี Matrix นะครับ มันจะได้ P damage bonus อย่างเช่นตัวเนี้ย ถ้าเราใช้ skill ปุ๊บนะครับ ออกจากหายตัวนะครับ ถ้าเรามี Matrix นะ ถ้าออกจากหายตัวเมื่อไหร่เนี่ย มันจะได้ P damage bonus 20% 6 วินะครับ ตัวนี้ถ้าเราบล็อกได้นะครับ บล็อกได้แล้วกด skill ซ้ำจะได้ P damage 15% 6 วินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นQuick Evasion นะครับ แล้วก็เป็นตัว Halu นะครับ Halu เสร็จปุ๊บก็ใช้ Weapon Block แล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่งแต่การที่จะกดซ้ำได้คือบอสมันต้องปล่อย skill ใส่เราด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่อ่ะบอสมันจะปล่อย skill เป็น skill พื้นที่อยู่แล้วนะครับ เราสามารถกดได้นะครับ พอใช้3 skill นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย P bonus damage เราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 35% นะครับ แล้วเราค่อยใช้ Cross Impact นะครับ Cross Impact เนี่ยจะเป็น skill ที่เก็บ stack พิษได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาประมาณ 3-4 เลยนะครับ บางทีมันก็ขึ้นมาแบบเยอะเลยนะ เนี่ยนะ ขึ้นทีละ 3 ขึ้นทีละ 3 stack มันจะขึ้นค่อนข้างไวนะครับ พอเราใช้ 3 skill นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต่อด้วย Cross Impact เลย มันจะติด stack ที่ 1 ทันทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ 3 skill นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ เราต้องรอให้สัตว์เลี้ยงเรา buff ก่อนนะครับ รอให้สัตว์เลี้ยงเรา buff ถ้าเรามีเป็นแมวนะครับ เป็นตัวกระต่าย tier 3เนี่ย พอมัน buff แล้วมันจะได้ damage ถูกไหมครับ แล้วเราก็สลับสัตว์มาใช้ตัวนกนะครับ การที่เราสลับสัตว์มาเนี่ย มันจะได้ damage เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูนะP damage ตอน buff กระต่ายอยู่ 15,600 นะครับ แล้วกระต่ายเนี่ยจะ buff อยู่ 24 วินะครับผม เราจะ boost damage ได้โดยการสลับเป็นตัวนี้ แล้วให้ตัวนี้มัน buff อีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยใช้ skill set ที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าเราห้ามใช้ skill ที่มันเป็น stack พิษนะ อันนี้ buff แล้วนะผมสลับมาปุ๊บนะครับ จาก 15,000 นะ เดี๋ยวดูตอนมันใช้ skill นะครับ damage จะพุ่งไปประมาณ 3,000เห็นไหมครับ เป็นประมาณ 17,000อ่ะ ขึ้นมาอีกประมาณ 2,000 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะแรงมากๆ นอกจากการใช้ตัว combo ที่ผมบอก หรือว่าการสลับสัตว์เนี่ย เรายังสามารถสลับอาวุธได้อีกนะครับ อาวุธเนี่ยจะทำให้มันเด้งพิษแรงที่สุดเนี่ย เราจะใส่เป็น Venom 2 อันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้า stack พิษมันเกิดขึ้นแล้วต่อให้เราเปลี่ยนการ์ดหรือว่าเปลี่ยนอาวุธเนี่ย damage มันก็จะเท่าเดิมตลอดนะครับ มันจะจดจำ damage ที่เกิดจาก stack แรกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ 2 ตัวนี้ได้นะครับ แล้วพอเรากด Cross Im ไปปุ๊บเนี่ย กดปล่อยตี auto ได้เลยนะครับ แล้วเราสลับไปใส่เซตที่เรา คิดว่าเป็น build ที่เราแรงที่สุดนะครับ อย่างเช่น ใครที่เล่น build 18 กับ 15 ก็ใส่เป็น dagger ข้างหนึ่งแล้วก็ Venom ข้างหนึ่งนะครับ แต่ของใครเป็น 18 18 ก็ใส่ dagger 2ข้างไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสติด ulti เนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เป็น Venom 2ข้างไปเลยนะครับ เมื่อกี้คือตอนที่เราไม่ได้ใช้ buff อะไรเลยเนี่ยเด้งพิษมันจะอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูพอผมใช้ skill ครบเซตนี้นะ แล้วดูว่า damage เด้งพิษจะไปเท่าไหร่นะจาก 13 ล้านนะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง boost แบบเต็ม combo นะครับ จากเมื่อกี้ 10 stack 13 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบ combo ที่ผมบอกนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็ใส่หมอกนะครับ ป้ายพิษนะครับ สัตว์เปิดปุ๊บเปลี่ยนสลับสัตว์นะครับ เดี๋ยวรอ blessing นะครับ รอสัตว์มันขึ้น blessing อ่ะ blessing ปุ๊บเราพุ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ back นี่อ่ะแค่นี้นะครับเราก็ตี auto ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวคอยดู stack 10นะครับ อันนี้เราใส่ auto ไปได้เลย ตอนนี้เราจะเปลี่ยนอาวุธหรืออะไรก็ได้นะครับ เราปล่อย auto ไปได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยว stack มันก็จะ run ของมันไปเอง นะครับดูที่ 10 stack นะครับ เมื่อกี้ 13 ใช่ไหมครับ ขึ้นมาเป็น 23 เห็นไหมครับ ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่ง นะครับ แต่เวลาล่าบอสเนี่ยจังหวะที่เราทำ combo เซตเมื่อกี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ พอเรา cross im ไปแล้วปุ๊บกด auto ได้เมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลย นะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น dagger ได้เลยข้างหนึ่ง นะครับ หรือจะใส่ 2 ข้างก็ได้นะครับ เพราะการที่เราใส่ dagger เนี่ย มันจะทำให้ skill Vicious Temper เนี่ยออก skill บ่อยขึ้นเร็วขึ้นนะครับ จาก6วิจาก6ฮิตเนี่ยมันจะกลายเป็น 11ฮิตนะครับ จะทำให้ stack เราเนี่ยเต็ม 20 ง่ายขึ้นเดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะทำ stack ให้ดูนะครับ ก็เป็น cross im เปิดด้วย cross im แล้วก็กด auto ไปนะครับ พร้อมจะตายก่อนนะ พุ่งไปแล้วก็ cross im ต่อ เนี่ย20ละนะครับ combo เดียวจบ นะครับ ง่ายๆแค่นี้ แค่นี้คุณก็จะได้ DPS ที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับผมแบบแรงจัดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการทำ stack พิษ 20 นะครับ แล้วก็การ boost damage ของ stack พิษนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับใครที่กำลังจะย้ายมาเล่นแอดนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับอาจจะดูไกด์แยกก่อนก็ได้ไกด์ที่สอนเล่นสายมีดนะครับ แล้วก็มาดูไกด์นี้เสริมอีกทีหนึ่งเพราะว่าไกด์นี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับนะเพิ่งได้มาจากเมโลดี้นะเมโลดี้มันไปหา trick นี้มานะครับผมก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะใครเล่นแอดก็อย่าลืมติดตามช่องผมไว้นะครับนะฝากกดถูกใจฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใน live stream นะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม